รถสวยเข้าใหม่ไมล์น้อยอีกหนึ่งคันนะครับ รถปี 2022 นะครับ New Yaris a t i v นะครับ คันนี้มาด้วยสีฟ้าครามสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานในเมืองนะครับ หรือว่าจะออกเที่ยวต่างจังหวัดนะครับ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์นะครับ ติดตามคลิปนี้ไว้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เจอกับโชกุนเพชรยนต์อีกแล้วนะครับ เราอยู่กันที่สาขาเสรีไทย 95 เช่นเคยนะครับ วันนี้พี่โชกุนมีรถดีๆ มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ รถไมล์น้อยนะครับ ปีใหม่ปี 2022 เท่านั้นเองนะครับ เจ้ายาริส ATIV 1.2 Sport นะครับ คันนี้นะครับมาพร้อมกับไฟหน้า LED แล้วนะครับ มีไฟส่องสว่างตอนกลางวัน Light Guiding นะครับ พร้อมไฟตัดหมอก คู่หน้านะครับให้มาแล้วนะครับ กระจังหน้าสีดำเงาทรงสปอร์ตแบบนี้เลยนะครับ โลโก้โตโยต้าชัดๆ แบบนี้เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับสำหรับรถคันนี้ ในส่วนของริ้วรอยเส้นโค้งฝากระโปรงรถคมๆแบบนี้เลยนะครับ รถคันนี้ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักใดๆมาทั้งสิ้นนะครับรถเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ รถเพชรยนต์ของเรานะครับ มีแต่รถคัดเกรด A นะครับ ไม่มีรถพลิกคว่ำนะครับ ตัดต่อกรอไม้ใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีกลับสีนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆเห็นอันนี้คือเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ เรารับ ขออภัยครับเรารับ รถเกรด A คุณภาพมาขายเท่านั้นนะครับ ไม่มี รถพลิกคว่ำตัดต่อกรอไม้ใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับรถเดิมๆเลยนะครับ มาดูในส่วนของล้อคันนี้กันนะครับ ได้มาเป็นล้อปัดเงาใบพัดแบบ two-tone นะครับขอบ 15 นะครับคันนี้รับด้วยยางปีใหม่มาแล้วนะครับคันนี้เราเปลี่ยนยาง มาให้พร้อมใช้งานเลยนะครับ ลูกค้าซื้อไปไม่ต้องกังวลนะครับ ตัวนี้ได้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ พร้อมไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะครับ ทรงสีดำตัดกับสีฟ้าครามสวยๆแจ่มๆแบบนี้เลยนะครับ มาดูในส่วนของประตูด้านข้างกันนะครับ ประตูด้านข้างมาดูในส่วนของกระจก กระจกตรงนี้เป็นเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ เห็นว่าจะมีในส่วนของโลโก้โตโยต้าติดอยู่แบบนี้ชัดๆเลยนะครับเท่ากับว่ารถคันนี้ไม่ได้มีการทำสีมานะครับ กระจกไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ตรงนี้ได้เป็นกระจกแบบ เดิมๆแบบนี้เลยไหมครับ ทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับว่ารถคันนี้จะมีพลิกคว่ำใดๆมานะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของ ประตูฝั่งนี้นะครับ ประตูฝั่งนี้น็อตคมๆสวยๆหัวคลิปๆแบบนี้เลยนะครับ รถไม่ได้มีการถอดประตูไปทำใดๆทั้งสิ้นนะครับด้านข้างฝั่งนี้ไม่ได้มีการเกิดอุบัติเหตุการชนจากด้านข้างนะครับแผงประตูสีดำนะครับสลับกับมือจับตรงนี้เป็นสีดำ piano black นะครับพร้อมกระจกปรับไฟฟ้าทางด้านผู้โดยสารแล้วนะครับ มาในส่วนของตัวรถตรงนี้แผงประตูฝั่งนี้นะครับจะพามาดูว่ารถคันนี้นะครับในส่วนของเม็ดอาร์คกันคมคมสันๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับในส่วนของกระดูกงูตรงนี้ก็ยังคมชัดเจนนะครับรถคันนี้หายห่วงเลยนะครับไม่ต้องกังวลว่าจะมีการพลิกคว่ำชนหนักใดๆมาทั้งสิ้นนะครับรถคันนี้ปลอดภัยนะครับ เห็นไหมครับว่าในส่วนเบาะตรงนี้เป็นเบาะหนังตอนนี้สลับเป็นผ้านะครับตึงๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไล่มาในส่วนของเสาวีด้านข้างตรงนี้เสาวีด้านข้างตรงนี้นะครับเห็นไหมครับว่าน็อต คมทุกจุดนะครับใหม่เอี่ยมแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมครับในส่วนของแผ่นเพจตรงนี้ก็มาแบบใหม่ๆเลยนะครับไม่ได้มีการถอดนะครับตรงนี้เดิมๆเลยนะครับ รถยังอยู่ในสภาพสวยกริบเลยนะครับแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังนะครับ ห้องโดยสารด้านหลังเดี๋ยวผมพามาดูกระจก ตรงนี้นะครับกระจกตรงนี้เดิมๆเห็นไหมครับ ยังเป็นกระจกโตโยต้าเดิมๆนะครับถ้าเกิดว่ารถคันนี้ไม่ได้มีการเกิดอุบัติเหตุไม่ได้มีการชนหนักนะครับ แผงประตูด้านนี้ใหม่ๆเลยนะครับ กริบๆแบบนี้เลยนะครับ ไล่มาดูในส่วนของขอบประตูฝั่งนี้นะครับ เส้นสันเว้าโค้งมนแบบนี้เลยนะครับไม่มีรอยยับ เก็บงานใดๆนะครับตรงนี้จิกยังมีรอยเล็บนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับรถคันนี้ไม่มีโป๊สีไม่มีทำสีใดๆมาทั้งสิ้นเลยนะครับ ไล่มาดูในส่วนของขอบประตูฝั่งนี้นะครับขอบประตูฝั่งนี้ดึงออกมาตรงนี้เม็ดอาร์คยังอยู่คมนะครับเราการันตีนะครับว่ารถเราไม่ได้มีการชนหนักนะครับเห็นไหมครับ ตามสเต็ปเลยนะครับตรงนี้ คมๆเลยนะครับ การันตีนะครับว่ารถคันนี้ไม่มีการพลิกคว่ำชนหนักนะครับไม่มีการกรอไมล์ใดๆมาทั้งสิ้นนะครับรถเพชรยนต์เรารับแต่รถคุณภาพเกรด A มาขายนะครับ ในส่วนของเบาะด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับเป็นเบาะหนัง ตึงๆแบบนี้เลยนะครับเรียบตึงๆเลยนะครับเบาะเดิมๆจากโรงงานนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนเบาะนะครับเบาะตรงนี้ไม่ยับไม่ย่นนะครับไม่มีขาดไม่มีเก็บงานใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับเห็นไหมครับ ชัดเจนนะครับว่ารถคันนี้ใหม่มากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านหลังตัวนี้นะครับมา พร้อมกับ โลโก้รุ่นนะครับ Yaris a t i v นะครับโลโก้เดิมๆนะครับ ไฟท้ายเดิมๆจากโรงงานให้มาแล้วนะครับโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะครับมีไฟทับทิมสองฝั่งด้านล่างนะครับสปอยเลอร์หลังให้มาแล้วครบๆจากโรงงานไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเลยนะครับ ในส่วนตรงนี้ยังเป็นเสาอากาศแบบนี้อยู่นะครับดูทรงสปอร์ตนะครับแล้วก็ ตรงนี้มีกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไล่มาดูตรง ฝั่งนี้เลยนะครับด้าน ในส่วนของไฟท้ายนะครับไฟท้ายเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับเห็นไหมครับว่า ไฟท้ายเดิมๆจากโรงงานจะเป็นยี่ห้อสแตนเล่นะครับสำหรับโตโยต้าจะมี2ยี่ห้อเป็นฟูโตะกับสแตนเล่อันนี้คือไฟท้ายเดิมๆจากโรงงานนะครับไล่มาในส่วนของเสาฝั่งนี้นะครับ เม็ดตรงนี้ยังกลมๆอยู่นะครับเส้นสันโค้งเว้าชัดเจนนะครับน็อตตรงนี้ เห็นไหมครับว่าน็อตคมๆเลยนะครับ ตรงนี้ยี่ห้อสแตนเล่นะครับไฟท้ายไม่ได้เปลี่ยนมานะครับไฟท้ายเดิมๆจากโรงงานนะครับไล่มาตรงขอบตรงนี้เม็ดตรงนี้ยังกลมกลิกแบบนี้เลยนะครับไม่ยับ นะครับถ้ารถมีการทำฝาท้ายมาเม็ดมันจะไม่กลมแบบนี้นะครับเห็นไหมครับผมจะซูมให้ดู นะครับโอเคไล่มาที่ขอบนี้นะครับ คมๆมาแบบนี้เลยนะครับสวยๆกริบๆงานเนียนๆมาแบบนี้เลยนะครับ เสานี้ชัดเจนนะครับเสานี้ก็เม็ดกลมๆมาแบบนี้เลยนะครับชัดเจนนะเห็นไหมครับ รถใหม่ๆนะครับคันนี้ตอนนี้พรมสักหลาดนะครับไม่มีน้ำท่วมมานะครับพรม เอี่ยมๆแบบนี้นะครับเห็นไหมครับในส่วนของพรมนะครับ ไล่มาดูในส่วนของด้านล่างนะครับด้านล่างตรงนี้ที่เก็บยางอะไหล่เห็นไหมครับ ไม่ได้มีการพลิกคว่ำไม่ได้มีการชนหนักนะครับเดี๋ยวผมจะดึง ตรงนี้ขึ้นมาให้ดูนะครับ เห็นไหมครับว่าตัวนี้แผ่นแดมเดิมๆยังอยู่เลยนะครับ ทางมะพร้าวสีเปลือกไข่ก็ยังอยู่นะครับรถคันนี้ไม่ได้มีการชนหนักจากด้านหลังนะครับเพราะถ้าหากว่ามีการทำสีทางมะพร้าวสีเปลือกไข่ที่ผมให้เพื่อนๆดูตรงนี้จะไม่มีนะครับเพราะว่าถ้ารถมีการทำสีมามันจะกลายเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับเดิมๆนะรถไม่ได้มีการทำสีไม่ได้มีการจมน้ำมานะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของแผงประตู ด้านขวานะครับ ด้านหลังฝั่งนี้กันนะครับตรงนี้ก็ยังได้เป็นกระจกเดิมๆจากโรงงานเห็นไหมครับ ฝั่งนี้นะครับกระจกเดิมๆไม่ได้มีการเปลี่ยนกระจกมานะครับแล้วก็มาดูด้านหน้านะครับด้านหน้าตรงนี้ก็ยังเป็น กระจกของโตโยต้าแบบเดิมๆมาแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมครับโอเค นะครับเส้นสายโค้งเหลี่ยมของรถประตูฝั่งนี้ไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มใดๆทั้งสิ้นเลยเห็นไหมครับว่ารถไม่ได้มีการชนใดๆทั้งสิ้นนะครับยังใหม่ๆเอี่ยมๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ แผงประตู ฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวจะพามาดู แผงประตูฝั่งนี้นะครับมาในส่วนของ นี่ครับ กระดูกงูตรงนี้ยังอยู่ครบๆเลยเห็นไหมครับรถฝั่งนี้ก็ไม่มีการชนหรือว่าพลิกคว่ำใดๆมานะครับไม่มีการทำสีนะ เห็นไหมครับ ฝั่งนี้นะครับ คมคมคมกริบกริบแบบนี้เลยนะครับ โอเค ดูในส่วนของแผงประตูด้านนี้ก็ใหม่เอี่ยมแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมครับไม่มีร่องรอย ใดๆเลยนะครับเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ไล่สเต็ปมาฝั่งนี้เลยนะครับขอบนี้นะครับมีที่ล็อกเด็กมาให้เหมือนเดิมนะครับเพิ่มความปลอดภัยนะครับ เห็นไหมครับเส้นสันโค้งเว้า อันนี้มาได้เป็นแบบนี้เลยนะครับ โอเคไม่ต้องห่วงนะครับรถเพชรยนต์นะครับเรารับประกันนะครับเรารับแต่รถเกรด A มาขายนะครับรถพลิกคว่ำจมน้ำเราไม่เอามาขายนะครับเราคัดแต่รถคุณภาพดีๆเกรด A มาขายให้กับลูกค้าเท่านั้นนะครับ ตรงนี้นะครับเดิมๆนะครับไม่ได้มีการทำสีนะครับจิกและจะเป็นรอยเล็บแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ คมๆมาแบบนี้เลยนะครับแผงประตูฝั่งนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูในส่วนของตัวรถตรงนี้ ปรับ ไฟฟ้าทุกสิ่งอย่างแล้วนะครับจากด้านคนขับนะครับ แล้วเดี๋ยวพามาดูในส่วนของขอบประตูด้านนี้นะครับฝั่งคนขับนะครับ ร่องรอยการใช้งานครับเดิมๆเม็ดอาร์คสวยๆมาแบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องกังวลแล้วนะครับว่าซื้อรถไปจะได้รถไม่ดีนะครับรถของเราไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนักนะครับของเราไม่มีตัดต่อกรอไมล์ใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพามาดูในส่วนของห้องโดยสารด้านใน นะครับห้องโดยสารด้านในตรงนี้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแล้วนะครับรับสายโทรเข้าโทรออกได้จากตรงนี้เลยนะครับควบคุมวิทยุจากพวงมาลัยได้เลยนะครับ โลโก้โตโยต้าชัดเจนแบบนี้นะครับมาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสนะครับรองรับ Android Apple CarPlay แล้วนะครับ Air Auto มามีมาแล้วนะครับ Gear Auto ได้มาแล้วนะครับคันนี้เป็น Auto CVT เบรกมือตรงนี้นะครับเพิ่มความสะดวกสบายครับตรงนี้มีที่ชาร์จ ตรงนี้แล้วนะครับเรียบร้อย ครับในส่วนของแอร์นะครับฝั่งนี้แล้วก็มีในส่วนของ ด้านหน้านะครับมีเพิ่มความปลอดภัยมีถุงลมนิรภัยมาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้เรื่องความปลอดภัยหายห่วงเลยนะครับ ด้านบนนะครับมีไฟส่องสว่างตอนกลางคืนนะครับตรงนี้สะดวกสบายง่ายต่อการใช้งานนะครับ ม่านบังแดดฝั่งนี้ก็มีกระจกสำหรับแต่งหน้าให้สำหรับผู้โดยสารฝั่งนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของฝั่งนี้ก็มีกระจก เช่นกันแบบนี้เลยนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับสะดวกสบายนะครับค่อนข้างอเนกประสงค์นะครับสำหรับรถ Toyota Yaris a t i v ตัวนี้นะครับรถปีใหม่ๆนะครับรถแค่ปี 2022 เองนะครับใครสนใจนะทักพี่โชกุนเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์ 0959022687 นะครับ เดี๋ยวตรงนี้นะครับ เราไปดู ด้านในตัวเครื่องกันนะครับว่าจะเอี่ยมกริบขนาดไหนนะครับ ครับมาดูในส่วนของห้องเครื่องกันเลยนะครับ ตอนนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ VVTi มานะครับเป็นเครื่องยนต์ประหยัดน้ำมันของ Toyota นะครับ ครับไล่มาดูในส่วนตรงนี้เลยนะครับตรงนี้หัวน็อตคมๆกิ๊บๆเลยนะครับเบ้าโช้คนะครับเบ้าโช้คคมๆแบบนี้เลยนะครับไล่ลงมาตามที่ผม ถ่ายให้ดูตรงนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับว่าตรงนี้คมๆคมๆทุกจุดนะครับคานหน้าตรงนี้ไม่ได้มีการชนใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับวิธีสังเกตรถเบื้องต้นนะครับว่ารถมีการชนจากด้านหน้ามาหรือเปล่านะครับสังเกตแผ่นเพจตรงนี้ยังอยู่ดีไม่ได้มีการถอดไปทำใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไล่มาที่จุดนี้นะครับตรงนี้ยังกลมๆกลมๆนะครับทุกจุดเลยเห็นไหมครับทุกจุดเลยตรงนี้ไม่มีการยับย่นนะครับของร่องรอยตัวนี้การันตีได้เลยว่าคานนี้ไม่ได้มีการชนหนักใดๆทั้งสิ้นนะครับไล่มาตรงนี้เบ้าโช้คเดิมๆนะครับ มาในส่วนของแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ตรงนี้ถ้าหากว่า CC ไม่ถึงนะครับก่อนออกจากศูนย์เราไปเราเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่นะครับแบตเตอรี่ตัวนี้มีการรับประกันอยู่ที่90วันนะครับ ตัวรถเองเราก็มีรับประกันอยู่ที่30วันเหมือนกันนะครับแล้วก็มีประกันรถฉุกเฉินให้ด้วยนะครับ1ปีหลังจากออกจากศูนย์ไปแล้วนะครับถ้าหากว่า ลูกค้ามีการเกิดอุบัติเหตุหรือว่ารถเสียอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับไม่ว่าอยู่ตรงไหนนะครับเรามีรถสไลด์ไปรับให้ถึงที่เลยนะครับ มาดูในส่วนของฝากระโปรงด้านนี้นะครับไล่ขึ้นไปตามจุดนี้เลยนะครับเห็นไหมครับว่ารูตรงนี้ยังกลมทุกรูเลยนะครับหมายความว่าฝากระโปรงด้านฝั่งนี้ด้านนี้ไม่ได้มีการถอดไปทำเลยทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าแผ่นเพจเดิมๆจากโรงงานยังอยู่นะครับอันนี้ถ้ารถมีการทำสีนะครับแผ่นเพจตรงนี้ก็จะถูกถอดออกไปเพราะว่าต้องเอาไปทำสีนะครับจะไม่มีการนำแผ่นเพจตัวนี้มาติดใหม่ได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้ คมๆทุกจุดทุกรูเลยนะครับแผ่นเพจตรงนี้อยู่สองฝั่งสองด้านเห็นไหมครับ ในส่วนของแผ่นกันความร้อนเดิมๆมีร่องรอยการใช้งานจากรถที่ออกจากศูนย์เดิมๆจากเจ้าของนะครับ วันนี้นะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนใหม่ใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับเห็นไหมครับ ใครสนใจเจ้ายาริส เอทีฟสีฟ้าครามแบบนี้นะครับราคาเพียงแค่ 419,000 บาทเท่านั้นเองนะครับได้รถปี 2022 นะครับคันนี้รถใหม่ๆกริบๆเลยนะครับรถไม่น้อยมากๆเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับรถคันนี้ไม่แค่ 60,000 กว่าโลเองนะครับใช้น้อยมากๆเลยนะครับใครที่กำลังมองหารถไว้ ใช้งานในเมืองนะครับ คันนี้ถือว่าตอบโจทย์มากเลยนะครับไม่ว่าจะออกต่างจังหวัดนะครับหรือว่าใช้เที่ยวในชีวิตประจำวันนะครับคันนี้ใช้ได้เลยนะครับพอประหยัดน้ำมันด้วยเครื่องยนต์ 1.2 เบนซินนะครับคันนี้ นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับติดต่อพี่โชกุนเข้ามาได้เลยนะครับในเรื่องของการเซ็นไฟแนนซ์นะครับถ้าหากว่าใครอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่ต้องกังวลนะครับเรามี ไฟแนนซ์นะครับส่งไปเซ็นให้ที่ต่างจังหวัดเลยนะครับ มีไฟแนนซ์เซ็นให้ถึงที่เลยนะครับ กรณีที่อนุมัติแล้วลูกค้าไม่สะดวกมารับรถ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ เรามีรถสไลด์ส่งให้ถึงที่เลยนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ เรามีบริการถึงที่ทุกอย่าง ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ตรงส่วนไหนของประเทศนะครับ ซื้อรถกับเพชรยนต์ไม่ต้องกังวลนะครับ รถเราคัดเกรด A ทุกคันนะครับ รถไม่ดีเราไม่นำมาขายให้ลูกค้านะครับ เรามีรถเกรด A ตอบโจทย์ลูกค้าทุกคันนะครับ ลูกค้าอยากได้รถแบบไหนรุ่นไหน ทักข้อความส่วนตัวมาคุยกับพี่โชกุนได้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่โชกุนจะถ่ายรูปส่งไปให้ส่วนตัวว่ารถคันนี้เป็นยังไง ลูกค้าอยากเห็นตรงไหนเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดต่อ inbox เข้ามาได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ซื้อรถกับเพชรยนต์นะครับ รับประกันให้ 30 วันนะครับ แบตเตอรี่รับประกันให้ 90 วันนะครับ และมีประกันรถสไลด์ให้ 1 ปีหลังจากออกจากศูนย์เราไปแล้วนะครับ ในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุฉุกเฉินหรือว่ารถเสียนะครับ เรามีรถสไลด์ไปรับรถของคุณลูกค้าถึงที่เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าหากสนใจเจ้ายาริส a t i v 1.2 คันนี้นะครับ ติดต่อพี่โชกุนเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0959022687 นะครับ อย่าลืมนะครับ รถดีๆ อยู่ไม่นานนะครับ ใครที่สนใจหรือว่ากำลังจะตัดสินใจซื้อรถคันนี้นะครับ ทักพี่โชกุนเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้พี่โชกุนต้องไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ